สวยแล้วค่ะ
มึงคิดว่าลูกมาเห็นกูสภาพนี้ลูกกูจะว่าไงวะเนี่ย
ลูกก็คงสับสนวุ่นวาย
กดให้หน่อยกดให้หน่อยเร็วครับ ที่คลีนเครื่องสำอาง ที่คลีนเครื่องสำอางครับเหลือ259นะครับ
เหลือ259
เหลือ259มีครับสรุปที่เขียนคิ้วคือมีให้ราคาพิเศษเท่าไหร่จ๊ะ
ที่เขียนคิ้วว่าให้กดไปเลยแล้วให้แบบหนึ่งแถมหนึ่งแถม มาสคาร่าคิ้วฟูอะค่ะมาสคาร่าล็อกคิ้วฟูอ่ะ ที่เป็นตัวดังของเราเลยอ่ะ
โอเค ในตะกร้า
ก็คือกดตะกร้าที่เป็นดินสอได้เลย
พี่บูมเพิ่มตะกร้าดินสอให้หน่อยดิ
195แล้วแถมฟรีไปเลยอีกอันหนึ่ง
ว้าว
งานคิ้วใครชอบงานคิ้วงานต่อมงกุฎของหน้าก็เอาไปเลยค่ะ
ใครชอบงานคิ้วนะครับมิจุ๋ยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะ flash sale
ได้เหรอ
ตัว ที่เขียนคิ้วให้ ไม่มันมีอยู่ในนี่ของหนูอยู่แล้วอะเมื่อกี้
มีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่หนูแค่เพิ่มขึ้นไปในตะกร้า
ไอ้ใช่ไอ้ตัวที่มัน195อันนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะหยิบแถม
นี่อันเล็กๆโอเค
โอเคมาแล้วค่ะ
งั้นหนูปักหมุดไว้ให้พี่เลย
พ่อมีแต่คนถามตัวม่วงอะพ่อได้เอาไปป่ะ
ปักเลย
ตัวม่วงอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อคืนปะเมื่อคืนเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวหนูหาก่อน
เมื่อวานอะ
389ถ้าเกิดซื้อในไลฟ์บูสั่ง389แต่ซื้อที่อื่นไม่ได้นะ
ได้
เอา
โอเค
พอเร็ว1,800,000แต่พอแล้ว
มา1,800กันนะครับพ่อทำขนาดนี้แล้ว
เซ็ตคู่นะเซ็ตคู่นะคะอันสีม่วงอ่ะ
โอเคโอเคจ้าจ้า
ค่ะ
ทุกคน ต่อไปจะเป็นคิวของคิ้วนะครับคิ้ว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  คิ้วแล้วก็มาสคาร่าคิ้ว นี่เดี๋ยวให้ดู ดินสอเขียนคิ้ว นี่นะ ดินสอเขียนคิ้วนะครับวันนี้ใครกดในไลฟ์นะครับดินสอเขียนคิ้ว เราให้ มาสคาร่าคิ้ว ให้มาสคาร่าคิ้วไป1แท่งเท่ากับว่ากดในราคา195จะได้ทั้งดินสอเขียนคิ้วแล้วก็ได้อันนี้นะครับมาสคาร่าคิ้วไปแบบ ให้ไปเลยเท่ากับ1แถม1 195อยู่ในตะกร้าจ้ากดได้เลยจ้าดินสอเขียนคิ้ว แล้วให้มาสคาร่าคิ้วฟูไปนะคือในตะกร้ามันจะมีแค่มาสคาร่าคิ้วอย่างเดียวเอ้ยมันจะมีแค่ดินสอเขียนคิ้วอย่างเดียว ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลตะกร้าดินสอเขียนคิ้วกับมาสคาร่าคิ้วอะตะกร้ายังไม่ผ่านเลย
อ้าว
ถ้า ขายแยก อ่ะได้เลย
หมายถึงว่าแล้วมัน1แถม1ได้ไหม
เนี่ยพ่อ
หนึ่งแถมหนึ่งยังไม่ได้
ได้
เนี่ยพ่อเอาเนี่ยพ่อเนี่ยนี่เอานี่ตั้ง
ไม่ได้เหรอไม่ได้งั้นพี่จะได้ไม่ขาย
ใช่ถ้า flash sale ได้ตอนเนี้ยคือได้เป็นชิ้นเดียวชิ้นเดียวก่อน
โอเคอ่ะทุกคนเอาใหม่นะ
เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่นะ
มันจะสับสนวุ่นวายหน่อย เอาพ่อเอาพ่อนี่ทำพ่อจะได้ไม่เหนื่อย
อ่ะ
อันนี้ แล้วก็นั่งนี่นุ่มที่นอนหมา เออเนี่ย มันเจ็บตูดอ่ะพ่อนอนนั่งที่นอนหมา เออนั่งที่นอนหมาอ่ะ
ทุกคนวันนี้มันมีความงงงวยเรื่องตะกร้านิดนึงขออภัย
ล่าสุดให้ ทุกคนมันเลียวมากขอพ่อง่ายๆเลย
โอเค
อ่าเนี่ยนะ
เมื่อกี้มีคนถามหาน้องม่วงใช่ไหม
ใช่อ่ะเอาราคามา
เดี๋ยวตะกร้า
อืม
มันไม่มีในนี้แล้วอะบูม หนูเข้าไปในช็อปให้หน่อยดิ
ได้ แล้วก็เอาคนเก่งสองคนมารวมอยู่ด้วยกัน
บรรลัยเลยเนี่ย
เออ
ทุกคนคิ้วกดยกเลิกออเดอร์ไปเลย
ไม่ได้หรอ
ไม่ขายไม่ขาย
ตะกร้ามันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ตะกร้าไม่ได้ครับขออภัยครับ ขออภัย
เอามาเมื่อตอบพ่อ
มา
มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
มันหายไปอ่ะ ในตะกร้าหน้าไลน์ครับ
อืมไหนเนาะ
น้องม่วงอยู่นี่
เออหายจริงๆด้วย
น้องม่วงอยู่นี่นะ
เอาตัวไหนพ่อ นี่นะ
เดี๋ยวใช่ใช่อันนั้นแหละถูกต้องถูกต้อง
เออ สองคู่นะเนี้ย
มันคละได้อันนั้นแหละตะกร้าเมื่อกี้แหละไม่ใช่ตะกร้านี้แหละถูกต้องแล้ว
เออนี่
โอเค
ต้องโชว์เขียนแสดงว่ามีอยู่แล้ว
ทาแก้มด้วยสิคะ ได้สิเดี๋ยวทาให้ ฮัลโหลว่าไง
อ่าเล่นเล่นตัวม่วงก่อนก็ได้แล้วก็ไอซี่เล่นได้ advance เล่นได้
จ้าจ้าโอเคทราบแล้ว
โอเคโอเค
มา ทุกคนใครเปิดเข้ามาอย่าเพิ่งงงนะหนูดีเจพุฒเองค่ะ
อะไรวะพ่อ พ่ออะไร
อะไรวะกูหาอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดละ
เออ
กูจะเอาอะไรวะ
เออพ่อจะเอาอะไร
ความจำระยะสั้นหายไปแล้วทุกคน
ไหนวะพ่อ
ผมหรือขนวะเนี่ยอ๋อผม ไม่หามันไม่เจออะ แต่มันแอดเพิ่มเข้าไปไม่ได้เนาะใช่ไหม
ใช่มันอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว
ตะกร้าหาย เฮ้ยนี่นี่นี่ โอเค
มา
มาใครหาน้องม่วงแบบ origi
เนาะ
ลมอ่ะ ใครหาน้องม่วงแบบ origi มาเลยนะครับ น้องม่วงแบบ original มาแล้ว
พ่อให้กี่นาทีมาจับเวลา